กระแสเริ่มหายหรือว่ายังไงล่าสุดแกล้งร้องเพลงผิดหรออ่าตอนนี้นะครับผมกำลังเป็นกระแสกำลังเป็นไวรัลอยู่เมื่อศิลปินท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ได้ออกมาร้องเพลงหรือว่า cover ในช่องตางๆในไลฟ์สดนะครับแล้วก็ร้องเพลงเพลงแรกอ่ะเรายังหยวนหยวนให้ยังให้อภัยได้ว่าอาจจะจำเนื้อไม่ได้ร้องผิดแต่พอมาถึงเพลงที่สองแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว
ไลฟ์ส่ด ค่ะ ค่ะ
คำว่าศิลปินนะครับผมถ้าเราคิดว่าตัวเราจะเป็นศิลปินถ้าจะเอาดีทางนี้เรื่องตรงนี้มันต้องเป๊ะหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาร้องเพี้ยนอ่ะยังไม่เท่าร้องผิด
ค่ะ
ผิดเพลงแรกก็ยังไม่เท่ากับผิดทุกเพลง
ค่ะ
อืมเป็นยังไงล่าสุดตั้งแต่อันนี้เด้เท้าสีสระบุรีอ้ายอำนวย
ก็ ค่ะ
จนทำให้ยอมรับอยู่ว่ากระแสของเธอน่ะทำให้เพลงของเขามันดังขึ้นมาคนย้อน
แต่เพลงเขาก็ดังอยู่แล้วนะ
เพลงเขาดังอยู่แล้วแต่มันมีกระแสขึ้นมาช่วงหนึ่ง
เออ ค่ะ
คนย้อนกลับไปฟังว่าในเนื้อเพลงจริงๆเนี่ยที่อาจารย์แต่งมาเนี่ยมันมีคำว่า
อ๋อ แบบคำนี้ไหมอ่า
อ้ายอำนวยหรือเปล่าเราย้อนกลับ
คืออยากไป พิสูจน์หลักฐานว่างั้นเถอะอ่า
อือฮึ เราย้อนกลับไปกลับมามันกับบอมี่แม่เอามาจากไหนเอ๊ะหรือว่าน้องอาจจะจำผิดอันนี้เพลงแรกเราหลุนหยวนนะ
ค่ะ ค่ะ
จนเขาเอ่นว่าต้นฉบับต้นฉบับที่ร้องเพลงนี้กับหัวไออำนวยไปใส่จนได้ออกมา
ปวดหัว
cover
ค่ะ
ออกมา cover ของศิลปิน cover อีกทีหนึ่ง
โอ้โห
cover ในความเพี้ยน
เออ
อ่าก็แอบก็ร้องเพี้ยนปกติคุณบิวจิตเขาร้องเพลงเพราะเขามาร้องเพลงนี้แล้วก็มาใส่คำว่าสระบุรีอ้ายอำนวยจริงๆแล้วก็เออมันก็โอเคแหละเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นข้อผิดพลาดอะไร
ใช่ เออ มันก็โอเค ค่ะ
อ่าแต่พอ
อันนี้ก็คือถ้าอยากจะบอกว่าจะมาสร้างกระแสหรือยังไงอะไรมันก็โอเคในคลิปในช่วงแรกในเพลงแรกนั้นเนาะ
อือฮึ อืม ครับอ่า
แต่พอเมื่อ
ล่าสุดครับ
ค่ะ
ทัวร์ลงหนักที่สุดก็คือตอนนี้
ค่ะ
พอมาถึงเพลงนี้ก็คือมือสิบนิ้วรัตนาพร
รัตนาพรวอนไหว้
วอนไหว มันไม่ใช่ไงเนื้อมันไม่ใช่อย่างนี้ไงตอนนี้ต้นฉบับต้นสังกัดเขาอาจารย์ตั้มเขาแต่งไว้อย่างนี้พอทีนี้ศิลปินคนนึงเอามาร้องว่ามือสิบนิ้วพาอะไรนะลาพรมือสิบนิ้วลาพรวอนไหว
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็เพี้ยนไปจนจบอ่ะก็คืออ่ะโอเคพอมาเห็นอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เพี้ยนที่ทำนองไม่ได้เพี้ยนที่เขาเรียกว่าอะไรนะร้องเพี้ยนละ
ค่ะ ค่ะ มันร้องผิด
ร้องผิด
ร้องผิด ร้องผิดเนื้อด้วย
พอร้องผิดแล้วมันมันก็เป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันตรงนี้ครับว่าตั้งใจหรือว่าร้องผิดจริงหรือว่าร้องไม่ถูกจริงๆหรือว่าเป็นคอนเทนต์แต่ถ้าจะมาเป็นคอนเทนต์จริงๆก็
ค่ะ หรือว่าคอนเทนต์หรืออะไร ต้องมีเฉลยท้ายคลิปไหม
เออก็ต้องเฉลยหน่อยหรือว่ายังไงเพราะว่ามันอาจจะทำให้มันกระทบไปถึงต้นฉบับจริงๆเพราะต้นฉบับเขาร้องไว้ดีมากต่อละเพลงนะทั้งสองเพลงที่เราพูดถึงมาต้นฉบับเขาร้องไว้ดีเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วการที่เรานะครับในฐานะถ้าสมมุติว่าเราเรียกตัวเองว่าศิลปินนะครับเราจะนำเพลงคนอื่นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
cover ข้อแรกนะครับต้องคำนึงถึงให้เกียรติศิลปินต้นฉบับนะครับสองให้เกียรติอาจารย์นักแต่งเพลงนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สามมันต้องเป๊ะจริงๆถ้ามันไม่เป๊ะเราไปซ้อมก่อนได้นะครับแล้วการที่เราเอามาร้องออกสื่อหรือร้องออนไลน์เนี่ยมันเท่ากับว่ามันต้องมันต้องเป๊ะแล้วต้องเอามาออกสื่อแล้วเพราะฉะนั้นแล้วขอวอนตรงนี้นิดนึงเนาะการที่จะเอาดีทางนี้มันต้องฝึกฝนพยายามจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ ต้องตั้งใจจริงๆเนาะ
พรส เอ่อพรสวรรค์มันมีมาบางคนเขาก็มีมา
ค่ะ
แต่บางคนมันก็ต้องใช้พรแสวงเข้ามาช่วยเนาะที่จะทำให้ตรงนี้อืมความขยันฝึกฝน
ค่ะ พรขยันด้วย ความขยัน ค่ะ
แล้วสาวสีคิดว่ายังไงในกรณีเรื่องนี้อ่ะ
คือในกรณีนี้เราก็ได้แอบเห็น
อืม
คอมเมนต์ของแฟนคลับของศิลปินท่านนั้นอยู่นะ
ครับ
ในในเชิงที่เขาออกมาปกป้องศิลปินที่เขาชื่นชอบนั่นแหละ
อือฮึ
เขาก็บอกว่ามันเป็นการไลฟ์สดกับแฟนคลับทักทายพูดคุย แต่อันนี้เราเข้าใจในกรณีที่ว่าเอออาจจะเป็นหัวเราะเฮฮาได้แต่ในเมื่ออย่างที่บ่าวโจ้บอกนำเพลงของศิลปิน
อืม
ที่เป็นเจ้าของเพลงมาร้องแล้วก็ให้เกียรติเพลงให้เกียรติศิลปินด้วย
อืม ให้เกียรติอาจารย์นักแต่งเพลงด้วย
มัน ใช่ค่ะมันมันเป็นเขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมก็ว่าได้นะที่ศิลปินแต่ละท่านแต่ละคนเวลาจะนำเพลงของศิลปินท่านใดไปร้องเนี่ยเขาจะทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆเพราะเราต้องทำให้อยู่ในฐานที่ศิลปินเจ้าของเพลงเนี่ยเขาทำไว้
อือฮึ ครับ ครับผม
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับเสริมขอเสริมสาวสีนิดนึงก็คือให้เกียรติตัวเอง
ค่ะ เนาะ
ให้เกียรติตัวเองในในฐานะว่าเราเป็นศิลปินเรามีแฟนคลับอยู่แล้ว
ถ้าอยากเอาดีทางนี้อะเนาะ
ถ้าต่อให้วันหนึ่งเราผิดพลาดหรือเราไม่ได้มาแม่นเรื่องเนื้อจริงๆหรือว่าทำนองจริงๆเราฝึกฝนและพัฒนาได้เราขอโทษณตอนนั้นได้บอกว่าขออภัยหน่อยนะ
ค่ะ
หนูเพิ่งฝึกร้องครั้งแรกอะไรอย่างนี้มันทุกคนก็ให้อภัยครับไม่มีใครที่จะไปอคติกับคุณขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสองคนต้องบอกเลยว่าเราก็ไม่ได้อคติกับน้องเพียงแต่ว่าเราอยากจะเห็นพัฒนาการของน้องเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะเราก็
น้องมีน้องมีพื้นฐานน้องมีพรสวรรค์ในด้านของน้องอยู่แล้ว
ค่ะ
น้องก็มีฐานแฟนคลับของน้องเนี่ยก็คือเรามองเห็นว่าน้องก็เป็นคนที่มีเสน่ห์หรือว่ามีฐานเขาเรียกว่ามีคนรักของน้องอยู่
ค่ะ มีมีคนรักค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมีคนรักแล้วทำยังไงล่ะให้แฟน
เขารักเราเป็นนานๆ
เอ่อให้ฐานแฟนคลับตรงเนี้ยอยู่กับเราไปนานๆให้เขาสนับสนุนเราตลอดเวลาแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับไม่ว่าใครจะเก่งมันจะขนาดไหนก็ช่างเถอะมันต้องมีพัฒนาการบางทีศิลปินระดับโลกจริงๆเขายังมีพัฒนาการของเขาขึ้นไปอีกขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นเขาจะไม่หยุดเออมันต้องพัฒนาเราไม่ใช่ว่าเราพัฒนาให้มันลงเราพัฒนาขึ้นต่อให้วันนี้ยังไม่เป๊ะแต่เขาเห็นถึงความพัฒนาของคุณเขาให้อภัยคุณละ
ค่ะ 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 เขาจะไม่หยุดนิ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ เขาเห็นถึงความพยายาม
อ่าเขาจะลบภาพตรงนั้นออกไปละโอเคคุณกำลังพยายามอยู่นะเราให้กำลังใจคุณเต็มที่อืม
ค่ะ ค่ะ ก็เราในฐานะสื่อที่ก็เคยได้ทำข่าวเกี่ยวกับน้องศิลปินคนนี้เนาะเราก็อยากจะติเพื่อก่อติเพื่อก่อนะตรงนี้ถ้า
ครับ อืม อือ ๆ ๆ
รับไปแก้ไขปรับปรุงอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้
ใช่ เอาจริง
มันมัน
ๆ อาโอเค
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความพยายามของศิลปินท่านนั้นด้วย
อืม ครับ
ว่าสิ่งที่คุณทำไปสิ่งที่คุณอาจจะผิดพลาดไปแล้วมีคอมเมนต์หลากหลายเข้าไปโจมตีหรือว่ามีคอมเมนต์ไปถล่มเนี่ยต้องพิจารณาแล้วหนึ่งว่าอ่ะเราควรทำยังไง
อือฮึ ครับ อือฮึ
ในในครั้งต่อไป
ครับผม
เนาะอันนี้ก็ฝากเป็นการบ้านละกันก็ไม่ได้อยากมาติเตือนอะไรน้องมากๆเพราะว่าเออไม่ซ้ำเติมไม่ซ้ำเติมแต่เพียงเรามาชี้จุดที่คุณกำลังผิดพลาดหรือบกพร่องอยู่
ครับ อืมไม่ได้ไม่ได้ซ้ำเติมด้วย อืม อาๆๆ เราในฐานะแฟนคลับหมอลำนะครับเราเห็นก็ศิลปินหมอลำทุก
ค่ะ ค่ะ
ๆ คนแหละ ถ้าคุณก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำแล้ว เราอยากจะส่งเสริมและสนับสนุนคุณหมดเลยเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องรับฟังความเห็นจาก
ค่ะ
จากคนอีก คนที่เขาคิดต่างบ้าง แล้วก็จากในมุมของคนที่เป็นกลางบ้าง
ค่ะ
ถ้าอันไหนที่เขาพูดแล้วเรารู้สึกว่า เออ มันยังบกพร่องตรงนี้จริง เรานำมาแก้ไขปรับปรุงพัฒนาต่อไปได้ เพราะฉะนั้นแล้ววันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คุณจะไปยืนอยู่ในจุดที่คุณสมบูรณ์แบบได้แน่นอน อันนี้เราไม่เคยคิด
ไปถึงฝั่งฝันเนาะ
เราไม่เคยคิดจะเป็นอคตินะเราอยากจะอวยให้คุณไปถึงฝั่งฝันด้วยซ้ำ
ค่ะ
ถ้าคุณไปถึงตรงนั้นได้จริง ๆ เรายินดีด้วยด้วย เราก็จะมาพูดเชียร์คุณด้วย เพียงแต่คุณต้องพัฒนาให้แฟนคลับกลุ่มที่ทั้งที่เขาติดตามคุณอยู่แล้ว หรือเขายังไม่ได้ติดตามคุณ ทำให้เขาเห็นว่าคุณมีความพัฒ พยายาม คุณมีความพัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะพัฒนาได้แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยขอฝากหน่อยนิดหนึ่งเนาะ คำว่าเป็นศิลปินมันไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าอีแก้วอีคำ หรือว่าใครจะมาเป็นได้
ใช่
มัน
แล้วแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อยากฝากถึงแฟนคลับ
ครับอาๆ
ที่รัก
ๆ ๆ ๆ ๆ
แฟนคลับที่รักศิลปินท่านนี้อยากให้แฟนคลับทำตัวเหมือนเป็นมิตรแท้ทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนแท้เอาไงเพื่อนแท้ก็คือเขาจะบอกในสิ่งที่เราทำไม่ถูกเขาจะกล้าบอกสิ่งนี้
ครับ อา ครับ
และก็คอยแบบอยู่ข้างๆเรา
อืม
ในวันที่เราทำผิดแล้วบอกให้เราแก้ไข
อือฮึ อืม
ฉะนั้นแล้วในเมื่อศิลปินที่เราชื่นชอบหรือเราติดตามอยู่เนี่ยอาจจะมีจุดเนี้ยบกพร่องนิดนึงนิดนึง
อืม
เราสามารถคอมเมนต์แต่ก็คอมเมนต์ในภาษาที่สุภาพแล้วก็คืออธิบายให้เขาฟังได้ด้วยนะ
ครับครับ ครับผมเออ
ค่ะ
เนี่ยเราก็ขอฝากหน่อยหนึ่งว่า มันชื่นชมได้ เยินยอได้ แต่ขอให้อยู่ในขอบเขต
ค่ะ
อย่าไปให้
ให้เป็นเรื่องที่จริง
อย่าให้ศิลปินที่เรารักเนี่ยเขาเหลิงเกินไป
สิ่งที่จริง
อันไหนที่มันยังไม่ใช่
ค่ะ
หรืออันไหนที่ยังไม่ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้แนะนำเขาหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อที่จะเป็นผลดีกับเขาในอนาคตต่อไป
ค่ะ
อันนี้ก็ขอฝากหน่อยนะครับ
แล้วก็ ไม่อยากให้มา คอมเมนต์ดราม่าในคลิปเราเนาะเพราะเราก็เป็นอีกหนึ่งสื่อที่อยากจะนำเสนอในมุมมองของเราแล้วก็ในมุมมองที่แฟนคลับหลายท่านหลายคนแฟนคลับหมอลำได้คอมเมนต์กันเข้าไปอันนี้ก็ให้ถือซะว่าเป็นคำติเพื่อก่อแล้วก็พัฒนาต่อยอดในอาชีพที่ตัวเองตั้งใจว่าจะเดินตามความฝันแล้วกันค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับผมงั้นก็ขอให้ทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะครับ ก็ขอให้สู้ๆเนาะอ่าสู้ๆแล้วก็พัฒนากันต่อไป
ค่ะ
คนที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คนที่ยังมีจุดบกพร่องอยู่ก็ขอให้มองเห็นจุดตรงนั้น แล้วก็นำมาเก็บมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะเป็นศิลปินที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ทรงคุณค่าต่อไปครับเราขอฝากแค่นี้นะครับในคลิปนี้นะ
ค่ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับ ขอย้ำนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ไม่ได้ออกมาซ้ำเติมหรือไม่ได้ออกมาว่าใครนะครับ ขอให้นำเก็บอ่าเก็บนำคำพูดของเราสองคนไปไปคิดพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในอนาคตเนาะขอเป็นกำลังใจให้พวกคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็จะขอลาไปก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ